สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ พบกับผม Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวนะครับ แล้วก็แอดมินแก๊ปจาก EV Bike Society ด้วยนะครับ วันนี้นะครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณ iMotor นะครับที่ อ่าเชิญเรามาเป็นแขกรับเชิญในงานอ่า Vapor Family นะฮะ นี่นะฮะอยู่ตอนนี้อยู่ที่สยามพารากอนนะครับ พร้อมกับแอดมินเปานะครับอ่า มาด้วยกันนะฮะก็ เดี๋ยวพาเดินชมรถนิดนึงนะไปไปดูกัน เราไปดูไปชมรถกันอีกสักครั้งนะฮะ ดูกี่ทีก็สวยนะฮะ นี่นะครับ มีทั้งหมดหกสีนะครับ สีขาว สีดำ สีฟ้า สีแดง สีส้ม สีเหลืองนะครับ อืม สวยงามมากๆเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่หนุ่ม โอ้โห
สวัสดีครับพี่แก๊ปโอ้โหมาเยี่ยมเยียน
อ่านะขอบคุณมากนะครับที่
ลงทะเบียนลงทะเบียนยัง
ยังเลยครับต้องขอขอบคุณก่อนนะฮะที่เชิญมานะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลย
ครับ ได้ครับพี่แก๊ป
ก็เดี๋ยววันนี้ดูหนัง Fast สิบกันนะครับ แล้วเราก็จะขับคันนี้เหมือน
ครับ
Fast สิบ
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่อ๋อไม่ดีนะ
แน่นอน ไม่ดีเดี๋ยว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอย่าง
ดูหนังดูหนังพอดูหนังพอ
<laughs> อ๋อโอเคนะครับ
ครับ
ไม่ไงเดี๋ยวแบบดูแล้วแบบเกิดอารมณ์แล้วก็จูนกล่องสักสามร้อยแอมป์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เนอะ
ไม่ใช่นะครับ อ่าหยอกหยอกขำๆนะฮะ
บิดที่หมดหมดแบตหมดไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ รถสวยๆนะครับ เราต้องขับช้าๆให้คนเหลียวหลังนะฮะใช่ไหมอ๋อโอเคนะเนี่ยยิ่งสีเหลืองนี่มันแบบสวยมากเลยนะ
ครับ ครับ
สีมันเด่นนะฮะเออ
มีถ่ายรูปด้วยนะพี่แก๊ปตรงนี้
อ๋อนี่นะฮะ
เดี๋ยว ถ่ายไหมถ่ายไหม
ได้ได้ได้โอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
นี่เลย เดี๋ยวถ่ายข้างใน
นี่ เราได้ถ่ายกับพี่แถมไอมอเตอร์นะครับ เราไปเจอตัวจริงดีกว่า นี่ นี่ได้แล้วพี่แถมโอ
โอ้ได้แล้ว
้ได้แล้วเอามาให้พี่เลยอันนี้
โอเค โอเคขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวัน Vapor Family Day ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว Vapor Family นะคร
โอั้ขอบคุณมากๆเลยครับผม
บ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณแก๊ปมากนะครับ
คร
ยังัไงเดี๋ยวเราเจอกันมีกิจกรรมอะไรดีๆ
บ
เชิญกันบอกกัน Vapor ไปด้วยครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับอืม
สวัสดีครับ
นี่นะครับพี่หนุ่ม แห่ง iMotor นะครับโอ้สวัสดีอีกทีหนึ่ง
สวัสดีจริงครับ อลังอลังการไหมอลังการไหมวันนี้
<laughs> อลังการมากนะครับงานนะฮะก็ โหเหมา เหมาทั้งโรงเลยนะโอ้โห แต่ทำติดลบเลยนะ
ไม่ต้องพูดเราเรียกที่ที่บ้านเรียกเต็มกราฟ
เต็มกราฟเลยนะฮะ
<laughs>
หรือว่า over กราฟ
โอเวอร์กราฟ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง iMotor มากๆเลยนะครับที่ได้เชิญชวนผมและทีมงานแอดมินเป่านะครับไปในกิจกรรม Vapor Family Day ดีๆแบบนี้นะครับซึ่งได้พบปะเพื่อนๆสมาชิกและแถมได้ดูหนัง Fast X ด้วยนะครับโอ้โหดูจนแบบว่าอยากจะขับรถแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่า ไม่ดีนะรถสวยๆนะฮะต้องขับช้าๆให้คนมองเหลียวหลังนะครับ โอเคครับขอขอบพระคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ